สวัสดีทุกท่านกับผม Ash jellyfish นะฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ 30 ตุลาเอ้ย June 30 มิถุนา ก็มีเอ็นใหม่เข้ามาที่มีชื่อว่า สุกอ ลิน สวัช วิสเอินลูเมอร์สักอย่าง
Skorgrinn Svartr Vill Einn Draumr.
ไม่อ่านประมาณนี้แหละ หรือชื่อไทยที่คุณไม้ได้แปลนะฮะ ก็ขอบคุณคุณไม้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็คือ Sleep in the Tree Shadow ไหลใต้พฤกษา เอ้ยหลับไหล นิทรา ใต้เงาแห่งพฤกษา นี่ชื่อนี้เท่ โดยคุณไม้ได้แปลไปว่า ทีมนักสำรวจทางวิทยาศาสตร์ได้หายตัวไป ในทางเข้าของดินแดนน้ำแข็งนั้นถูกปิดกั้นโดยเหล่าเออร์ซัส เวสแลนด์ที่ได้เดินทางไปยังซามี่ได้เริ่มต้นการเดินทางสำรวจครั้งแรกในดินแดนแห่งนี้ ซึ่งอาจจะแปลว่านี่คือครั้งแรกที่นางไปก็ได้นะฮะ มา เรามาดูคลิปนี้กันก่อน แต่ก่อนหน้านี้นะฮะ อยากให้ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe และอีกอย่างหนึ่ง ไปดูคลิปหนึ่งก่อนนะฮะ ก็คือซามี่คอนแทรค โดยมีคุณสุไบนี่แปลก็ได้ หรือคนไหนภาษาอังกฤษช่ำๆก็ที่เห็นอยู่ใน YouTube ก็ได้ประมาณนี้ ทุกท่านไปกันเลย เดี๋ยวปิดเสียง Discord ก่อน เดี๋ยวทุกท่านจะได้ยินไปกันเลย ติดตาม ไม่ได้ดูก่อนแต่แค่อ่านไม่ออกเลย น่ากลัวเฮ้ย
看着远方，注意脚下，
ตัวแรก สเตลล่า
自然已将变化悉数告知。
每一支箭都能让萨米的血晚一些染上黑色。
ต่อไป ไทฟอน เท่จ้าแม่เอ้ยท่าสวยมาก ไปสกินต่อ ก่อนหน้านี้มีของเอ็มเรียลมาก่อนนะเอ็มเรียล ซึ่งเป็นอันนี้สวยมาก ชุด น่ารักมากเลย อันนี้บิ๊กแบง สวยนะไม่ใช่อันนั้น ส่วนอันนี้เป็นพ่อหนุ่มเหมือนอะไร ชื่ออะไรวะ เตกิล่า แล้วก็บิลันรูทีวิชั่น มาพร้อมกับสกิน คุณน้องใช่ไหมคุณน้องหรือคุณพี่วะ แล้วก็แอชมาชา สายธง ผมไม่รู้นะว่าสายธงรูปมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าผมจำไม่ได้ว่าธงมันเป็นแบบนี้ช่างมันไปดูต่อไป แล้วก็ นี้โรซ่าเนาะ แล้วก็ สายเดียวกับคนนิพารัตป่ะนะ แล้วก็ โมดูล2ของ ลุงเฮลแล้วก็ พี่แฟนทอม แล้วก็ Operation Record ตัวเรื่อง อู้ เฮ้อ รูปบนค่อนข้างเหมือน ไม่ใช่แม่งเหมือนเลย เอาล่ะโอเคมาดู ไปเรื่อยๆกัน โดยเพลง ให้ความรู้สึกที่ น่ากลัวแล้วก็ขนลุกนิดนึง ถ้าทุกท่านลองหลับตานะฮะตาแล้วก็ฟังนะฮะทุกท่านจะ รู้สึกได้เลยว่าตัวเองมันขนลุกอยู่ ใช่เพลงไม่ ใช้ได้เลย ตรงนี้มันเขียนว่าอะไรวะ ไม่เลยภาษาอังกฤษยิ่งไม่แข็งแรงยิ่งตัวหนังสือไม่แข็งแรงอีกโอ้โหเลย To get to touch with director อ้าวแม่งหายไปแล้วไป Too far no commission race station แล้วก็ N ที่อย่างหนึ่งแล้วก็ to get touch with director Marian แล้วก็หายเอาจบไป โอเค กิ่งไม้ แล้วจู่ๆก็เปลี่ยนเป็นรูปน่ากลัว ไม่ค่อยได้เห็น game ที่เอาเลือดมาผสมเป็นPV ตัวอย่างนะ มันจะทำให้ดูน่ากลัวมากๆ ยิ่งปรับเป็นสีตะกี้ อักษรรูนใช่ไหมตะกี้ เดี๋ยวหามันแปลดีกว่า
看着远方，注意脚下。
แล้วก็ สเตลล่า โดยก่อนหน้านี้นะฮะ ที่ Discord ของ ทำไม <laughs> บอก Discord ของคุณใดนะฮะ ที่มีการที่เป็นห้องวิจัยของกลุ่ม game arknight เป็นกลุ่มหนึ่ง ผมได้โพสต์ไปแบบว่า อยากได้ใครเป็นตัวละครโอเปอเรเตอร์ โดยผมมีสเตลล่า แล้วก็ Giant Bow แล้วก็ไม่มีใครในนั้น สรุปก็คือมา2คนเลยนะฮะ โดยสเตลล่าคนนี้อ่านถูกมั้ง แต่ผมเรียกว่า ซิโนมี่แล้วกัน นั่นเป็นชื่อเดียวชื่อนางจริงๆ เป็นซามี่รูปด้านหลัง แล้วก็มีรูปมีเขียนคำว่า Infi I feel แล้วก็เป็นชื่อ General Explanation ซึ่งน่าจะเป็นอันเดียวกับ Contract Sami หรือเปล่านะ เอา มีคำข้างบนเหมือนกันฮะ เป็นคำเดียวกัน โดยคนนี้ได้โผล่มาครั้งแรกก็ตั้งแต่อีเวนต์แรกๆ อีเวนต์เทปอันแรกด้วยซ้ำ น่าจะเป็นชื่อ Operation Intelligence ที่เป็นรูปของ เมเจแลนด์ ลองไปหาอ่านได้ น่าจะบทของเมเจแลนด์เลย
自然已将变化悉数告知。
ก็
每一支箭都能。
Giant Bow โดยคนนี้โผล่มาครั้งแรกที่ คลิปนี้เลย โผล่มาครั้งแรกที่คลิปนี้ แล้วก็เป็นรูปนางตอนหันหลัง ซึ่งรูปนางตอนหันหลังนะ ก่อนเอาไว้ไหนนอ นี่ ไม่ค่อยอันนั้น เพราะว่าเหมือนไหมอะ ผมนางไม่ได้อันนั้นขนาดนั้น ไม่ได้ฟูฟ่องอะ แต่ในนี้มันค่อนข้างเหมือนฟูฟ่องมาก ผมตรงนี้มันนางแบบม้วนนิดเดียวเอง แล้วก็ธนูใหญ่สมชื่อ เป็นเผ่าอะไรนะ อันนี้เขาจริงเขาปลอมเนี่ยฮะ
能让萨米的血晚一些染上黑色。
รูปเป็นมังกร มีหนึ่งสอง สามสี่ สี่ นี่ท่านี้นางนะชอบมาก ปึ๊บนี่เทจ้ะ ฟิลดัสซันท่าเดียวกันเลย แล้วก็รูปนี้เป็น เฮ้ยปรบมือกันเหรอเฮ้ยยูริเนี่ย เนเธอร์แลนด์กับ ไอฟอน ประสานมือ อยู่ในที่แนวหนาวที่หนาว แล้วก็ต่อไปรูปกวางกวางสีเงิน ไม่เคยได้ยินฮะ อันนี้น่าจะเป็นเรือของ เผ่า เซมิฟิออตสิอ่านประมาณนี้แหละ นี่ เทจา โดยธนูก็ใหญ่สมชื่อ ผมก็เพิ่งมันก็ไม่ได้เพิ่งหรอกอันที่จริง game มันก็แอบใส่มานิดๆนิดนึงก็คือการแบบ สร้างตัวละครที่แบบมีเสน่ห์ในรูปแบบต่างๆให้มากขึ้น ในอันนี้ก็ผสมผสานด้วยการ เพิ่มรูบาและก็ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เข้าไป โดยการออกแบบตัวละครจะเป็นการเอาสีชมพู ทำให้สีชมพูมันดูเด่นโดยการเอาสีดำตัดที่อื่นให้มันแบบ เรามองไม่เห็นสีอื่นในตัวละครนางเราจะเห็นแต่สีชมพูอะไรประมาณนั้นนะ โดย เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าข้อมูล เล็กๆเกี่ยวกับนางมีอะไรบ้างโดยอย่างแรกก็น่าเป็นชื่อนาง ไทฟอนเนาะ ใช่ป่าวะ <laughs> ใช่แหละ
每一支箭
ปึ๊บ ไทฟอนเอาล่ะเรามาหาดูก่อนกันว่าข้อมูลของนางเป็นยังไงไป นะฮะกลับมากันเลยนะฮะโดยไทฟอนนะฮะมันอันนี้เราจะมาดูรูปก่อนนะฮะ โดยแน่ๆก็คือเป็นสัตว์สี่หัว อย่างที่เราเห็นใน รูปหนัง
都能让萨米的血晚一些染上黑色。
ปึ๊บ รูปนี้ โดยอาจจะเป็น อันนี้ที่ค่อนข้างเหมือนกว่าเนี่ยแบบเนี้ยนี่แบบนี้น่าจะเหมือนกว่าไม่ใช่นี้ครับแน่นอน วันนี้น่าจะเป็นพวกคิมิล่ามากกว่า โดยไทฟอนอันนี้วิกิพีเดียที่เป็นข้อมูล ข้อมูลที่เขาบันทึกไว้แต่ไม่ใช่ ของจริงอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ เป็นอสุรกายยักษ์ซึ่งเกิดมาจากพระแม่ธรณี ไกอา บ้างคัมภีร์ก็บอกว่าเป็น JR ไกอาหรือไม่ก็เป็นไมอา ปีศาจ กับปีศาจทาทารัสซึ่งเป็นผู้กำเนิดไทฟอนใน ปกรณัมกรีก โดย ในหนังสือ Mythology ของเฮดิสแมทิตันแฮมิลตัน อธิบายไว้ว่าไทฟอนเป็นอสุรกาย ร้อยหัว ตาลุกไฟแล้วก็สามารถพ่นไฟได้ บางก็บอกว่าร่างกายเป็นคน น้ำตาเป็นพิษมีร้อยหัว ซึ่ง JR ได้สั่งให้ไทฟอนไปโค่น เขาโอลิมปัส พลังของไทฟอนร้ายกาจถึงขั้นสามารถ กางปีกปิดโลกได้ เมื่อเคลื่อนไหวร่างกายจะกลายเป็นพายุขนาดใหญ่ นอกจากนี้ไทฟอนยังมีบิดาของยังเป็นบิดาของปีศาจทั้งปวง ส่วนมารดาเป็นปีศาจทั้งปวงนั้นก็คืออิคิดนา และต่อมาผู้คนที่เคยเรียกพายุนี้ว่าไทฟอน ก็เพี้ยนมาเป็น ไทฝุ่น <laughs> จนถึงทุกวันนี้ โดย ไม่ต้องมาเขียนตรงนี้หรือตรงนี้ก็ยังบอกว่าเป็นปีศาจที่มีหัวมากกว่าหนึ่งแล้วกัน ซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆของเรานะแล้วก็มีรูปที่เกี่ยวกับต้นไม้นางด้วย <laughs> ต้นไม้ ซึ่งผมไม่รู้ หรือยังไงเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ของซามี่จะเป็นพวกปกรณัม นอร์ทมากกว่า ส่วนกรีกนี่ ไม่ค่อยเห็นนะ นางเป็นคนแถวไหนอะ ไม่บอกแฮะ
的血晚一些染上黑色。
แต่ก็ถือว่าเป็นคลิปที่น่าสนใจ skin เราปล่อยให้อันอื่นแล้วกันเรามาดูที่ คลิปของ PV ตัวอย่างนี้ เอาละสงสัยวันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละฮะก็ขอบคุณสำหรับการมาดูด้วยนะฮะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นคลิป reaction ผสมกับวิเคราะห์เล็กน้อย แล้วก็ อาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่จริงหรือจริงก็ได้ ส่วนเรื่องของซามี่ถ้าคนไหนไม่รู้ก็ บอกได้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นซามี่ก็ได้ หรือไม่ก็ถ้าคนอยู่ใน คงไม่ได้อยู่หรอกก็ โชคดีนะฮะ ถ้าอยากได้คลิปซามี่ก็บอกได้นะเป็นคลิปแบบว่า เนื้อหามันค่อนข้างเล็กน้อยแล้วก็ผสมกับเรื่องความจริงกันบ้างนิดนึงประมาณนั้นเอาละ ไปละฮะ โชคดีฮะ